เพื่อนๆ ถ้าจะมาเลือกกล้องเลือกฟิล์มที่นี่อาจจะต้องศึกษามาก่อน แล้วก็อาจจะต้องคิดก่อนว่าเราอยากได้อะไรกลับไปนะครับ เช่น Compact บ้าง หรือว่าจะเป็น เอส แอล อาร์ กล้องฟิล์ม หรือว่าเอาเลนส์นะครับ บางตัวนะครับ ก็ยังใช้ได้ บางตัวใช้ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องมาหามา test อันเองนะครับ บางตัวก็งงมากนะครับ อันนี้มีฟิล์มมาด้วยนะ ข้างในเป็นฟิล์มฟูจิติดมา ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมาได้ไงนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าถ่ายหมดหรือยังด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองเปิดดูนะครับ ไม่น่าจะเอาไปอัดรูปได้นะครับ ตัวนี้เป็นของฟูจิ ก็ น่าสนใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่จะมาดูกล้องนะ แต่อาจจะต้องหาความรู้มาก่อน หรือว่าหาคนที่รู้นะครับ มาช่วยแนะนำช่วยดูให้นะครับ บางตัวคิดว่าส่วนใหญ่เลยนะครับ ต้องเอาไปทำความสะอาดแน่ๆแหละ แล้วก็บางตัวอาจจะต้องซ่อมบางส่วนนะครับ หรือว่า ถอดล้างนะครับ ถ้าเป็นเลนส์ก็ต้องถอดล้างลา